สวัสดีครับพบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับยังไงก็ขอฝากกดติดตามช่อง YouTube เว็บไซต์ Thscore ด้วยนะครับ ก็เราจะไปวิเคราะห์อีก 2 คู่นะครับเป็นคู่สเต็ปของเรานะครับเป็นคู่บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ฟิออเรนติน่านะครับ ก็เป็นอันนี้ก็จะเป็นบอลบุนเดสลีกานะครับคู่แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับพบบาเยิร์นมิวนิกนะครับแนวทางสูงของเรานะครับก็จะไปดูกันนะครับ เจ้าบ้านแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับก็มาในแผน 4-4-2 นะครับวันนี้ก็พร้อมบุกสู้บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็มาในแผน 4-2-3-1 นะครับวันนี้ก็ต้องการแต้มนะครับเพื่อหนีดอร์ทมุนด์นะครับอันดับ 2 นะครับ เราก็จะไปดูที่ตารางคะแนนกันก่อนนะครับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับแข่ง 19 นะครับชนะ 15 เสมอ 1 นะครับแพ้ 3 นะครับได้ถึง 61 ลูกนะครับเสียเพียง 18 ลูกนะครับมี 46 แต้มนะครับ ห่างกับบาเยิร์น 6 แต้มนะครับวันนี้ก็ต้องการแต้มนะครับ ส่วนแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับก็แข่ง 19 นะครับชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 9 นะครับได้ 21 เสียถึง 38 ลูกนะครับก็เสียค่อนข้างเยอะนะครับ มี 22 แต้มนะครับก็ยังไม่พ้นโซนอันตรายนะครับเพราะว่า อันดับที่ 16 เขายังมี 19 แต้มนะครับก็ ห่างกันไม่มากนักนะครับก็เป็นบอลที่ผ่านมาครึ่งฤดูกาลแล้วนะครับ เราจะไปดูสถิติที่พบกันนะครับ นัดล่าสุดที่พบกันนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเปิดบ้านชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินถึง 5-0 นะครับ เป็นบอลสูงจาก 5 นัดนะครับก็เป็นบอลสูงถึง 4 นัดนะครับมีต่ำเพียงนัดเดียวนะครับ เราจะไปดูสถิติของเจ้าบ้านนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินก็ช่วงนี้ก็ดิ้นรนนะครับก็สามารถยิงได้จาก 5 นัดนะครับก็ยิงได้ถึง 3 นัดนะครับ แถมเป็นบอลสูงนะครับก็ 5 นัดนะครับก็เป็นบอลสูง 4 นัดนะครับต่ำเพียง 1 นัดนะครับ ส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็เป็นบอลสูงแน่ๆอยู่แล้วครับเขาลูกได้เสียค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นนะครับคู่ที่ 2 ผมก็จะเป็นบอลสูงคู่บาเยิร์นมิวนิกนะครับ คู่ที่ 3 ของเรานะครับก็เป็นคู่ไกยารี่นะครับพบฟิออเรนติน่านะครับคู่นี้ก็จะเตะเร็วหน่อยนะครับก็เป็น เวลา 6:30 นนะครับ เรทราคาสูงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับ เจ้าบ้านกายารี่นะครับวันนั้นก็แข่งคัพนะครับก็โดนดึงไปถึง2ลูกนะครับ พบซันซอโลนะครับ วันนี้นะครับมาในแผน 4-4-2 นะครับ ฟิออมาในแผน 4-3-3 นะครับก็ ซึ่งต้องการบุกต้องการแต้มทั้งคู่นะครับวันนี้นะครับ เราจะไปดูที่ตารางคะแนนนะครับ ฟิออเรนติน่านะครับแข่ง 21 นะครับชนะ 11 เสมอ 2 นะครับแพ้ 8 นะครับได้ถึง 40 ลูกนะครับเสีย 29 นะครับมี 35 แต้มนะครับส่วนกายารี่นะครับผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแข่ง 22 นะครับชนะ 3 เสมอ 7 นะครับแพ้ 12 ครับ ได้ 21 นะครับเสียถึง 43 ลูกนะครับก็ยังอยู่โซนอันตรายนะครับวันนี้มาเจอฟิออนะครับที่นัดล่าสุดกดไปถึง 0-6 นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับก็กายารี่ก็คือต้องการแต้มนะครับนัดนี้คือต้องบุกสู้กับฟิออแน่นอนนะครับ เราจะไปดูนัดล่าสุดนะครับของกายารี่นะครับก็แข่งบอลถ้วยนะครับโดนดึงไปถึง 2 ลูกนะครับนัดนั้นมีแววที่จะชนะซันซาโลได้ด้วยนะครับแต่โดนดึงนะครับ2ลูกนะครับ สถิติที่พบกันนัดล่าสุดฟิออก็เปิดบ้านชนะถึง 3 ลูกนะครับ ก็เป็นบอลสูงนะครับนัดล่าสุดแต่ว่าถ้ารวมทั้งหมดก็อาจจะเป็นบอลสูงไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่นัดนี้มาเจอฟิออใน แบบว่าผลงานนัดล่าสุดนะครับชนะเจนัวมาถึง 6-0 นะครับเป็นบอลได้ใจนะครับแถมฟิออนะครับเป็นบอลสูงจาก 10 นัดนะครับก็เป็นบอลสูงถึง 9 นัดนะครับ ดังนั้นนะครับอีก 2 คู่นะครับก็จะเป็น สเต็ปของเรานะครับก็เป็นคู่บาเยิร์นมิวนิกนะครับสูง 3 ลูกครึ่งนะครับสเต็ป3ก็จะเป็นฟิออเรนติน่านะครับสูง 2 ลูกครึ่งควบ3นะครับเพื่อนๆก็สามารถเต็งได้ทุกคู่นะครับว่าเพราะว่าวันนี้ผมมั่นใจทั้ง 3 คู่นะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลสูงต่ำพาเลยด้วยนะครับ